สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แฟมิลี่ บอย นะครับผม
Okay.
ก็คลิปนี้ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะแค่มาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ว่าผมเป็นใคร มาจากไหนทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ
Okay.
ก็ตอนนี้
Okay.
ผมยังทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะครับ ก็ชื่อผมก็ตามช่องเลย ชื่อบอยนะครับ
Okay.
ก็เริ่มทำ YouTube นะครับ เริ่มทำ YouTube ได้ประมาณ 6 เดือนแล้ว นะครับ ก็ผู้ติดตามก็ยัง มีบ้างใครนะครับ ก็ ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็ช่วยเพื่อนๆนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนเวลานะครับ ขอเปลี่ยนเวลาลงคลิปนิดนึงด้วยเนื่องว่าช่วงเนี้ย งานมันเยอะนะครับ งานบริษัท ที่ผมทำอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ขอเปลี่ยนจากตอนแรก ผมจะทำคลิป ลง เป็นวันอังคาร กับ
Okay.
วันศุกร์นะครับ ลงไม่เกิน เที่ยงครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ขอเปลี่ยนก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นน่าจะเป็นวันศุกร์
Okay.
ช่วงเย็นไม่เกิน 1 ทุ่มนะครับ อาจจะลงให้ตอน 6 โมงเลยถ้าตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ คลิปอาจจะมีสนุกบ้างไม่สนุกบ้างนะครับ อาจจะมี คลิปที่เป็น รถหรือใส่เพลงประกอบภาพเป็นรถบ้างนะครับ แต่วันศุกร์จะเน้นน่าจะเน้นเป็นพวก ไลฟ์สไตล์ของผมเองนะครับ จะเยอะนะครับวันศุกร์วันอังคารก็อาจจะมาบ้างนะครับ อาจจะมาบ้างอาจจะเป็นใส่รูปใส่เพลง หรือเป็น ถามตอบ หรือว่ามีการแนะนำตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีอะไรนะครับฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Okay.
อยากให้ทำอะไร แบบไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านทุกคนนะครับ ผมจะเข้าไปอ่าน
Okay.
จะเข้าไปอ่าน จะเข้าไปตอบ ให้ทุกคนนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิป ของผมนะครับ ขอแค่นิ้วคุณไปแตะ Subscribe อย่างเดียวครับ
Okay.
ก็เท่ากับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับ ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปอาจจะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อยากจะให้ดูกันแบบ สนุกสนุก ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หวังไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบ คนถูกใจทุกคน นะครับ ก็เข้าใจ ทุกคนครับ ต่างคนต่างความชอบเนาะ
Okay.
ก็วันนี้ ฝากแค่นี้นะครับ ก็ยังย้ำนะครับ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเวลา ลงคลิปหน่อยนะครับ ซึ่งงานเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนี้ ก็จะเป็น วันศุกร์ อะแน่ๆเลยวันศุกร์ไม่เกิน6
Okay.
โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะลง นะครับ เปลี่ยนเวลาจาก อังคารศุกร์ไม่เกินเที่ยงจะลงให้นะครับ ก็ขอเปลี่ยนเวลาเป็นวันศุกร์ เน้นนะครับ วันศุกร์ ทุกอาทิตย์อ่ะจะมี1คลิปทุกวันศุกร์ ลงให้ตอนเย็นครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ไปก่อนละ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อก็ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่อง แฟมิลี่ บอย นะครับ เพื่อนๆฝากนิดนึงนะครับกราบเพื่อนๆครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ